โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผมในเกมฮอนิชเช่นเคยนะครับกับฮีโร่อูกี้นั่นเองนะครับก็ยังเป็นแครี่นะเจอเป็นพีเดเตอร์นะครับอะไรพี่พี่จะหวดกับวิดเล่เหรออย่างงั้นพีเดมากกว่าปะ อ๋อดัเกมใครติดกุ้งติดเกมวะไม่ได้ติดเกมใช่ไหมแต่มันอยู่ในสายเลือดใช่ปะโผล่ไปหนึ่งที เกมนี้ออกของมานาเยอะก็ไม่ค่อยดีแต่วตูกี be really ้ก็จะเป็นมันเป็นแคลรี่อินอยู่ดีโดนเมดเบนอันติช่วครับผมพี่ I hope nobody sees me. I guess I have to, if I really have to. I hope nobody sees If I really have to. Mind if I borrow some money? Oh, okay. If I really have to. อีผมโดนพี่โู้ต้องร้องเรียวกว่าขาดซับไม่ได้ปังเอาไมีจตรงสตัปะเอาใได้พี่เอาได้เฟิร์สเป็นของพี่ โอ้โหเผื <iesen> <com> oh, <those> <si> oh, ่อไปนิดนึงพอเลยเพื่อเกินไปไม่ได้อัพสกิลสองด้วยไงผมใกล้ได้ลีมานาแล้ว เคลียร์เ้นะช้าจเบดิมันลากคลิปเหรอมีนัโตะโน่หนึ่งเงินขมัดเลยคับโอเค If I really have to, that looks scary. say <laughs> see like the dark, I guess I have to. Regeneration. <laughs> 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 I won't take too long, I promise. โอเคฮะมีอันติีแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าพอ่ <c oughs> ไม่เอวสินะบอกไว้ก่อนโอเคครับพี่ยววไปช่แล้โอเคโล่มันน้อยไปว่ะเดี๋ยวหอกบล็อกเอจิแล้วกัน <c oughs> โ <laughs> ยนกลับให้แต่ทะไล่เข้าเดียรไม่เล่นรองเท้าก่อนหรอกผมอะ่ะ <Okay. S 1> ไม่พี่ ah, <D> เออเล่นรองเท้ากอดดีกว่าว่ะดูรูปเกมแล้วโดนตีหนักแน่ไงเออเดี๋ยวรองเท้ากอดดีกว่าพี่ <hope> ผมคิดดีเวเลกุตโอเค I hope nobody sees me we'll be under siege. I won't take too long I promise I guess I have to I hope nobody sees me not live a bit if I really have to

กดแข็งลงมาเลยเอาเดี๋ยวพี่ทำเป็นบูตเกาะให้นะเพราะว่าการปิดเอฮะพี่ว่าผมว่าพี่ออกมานี้ดีกว่านะดิสอาร์มาก็ได้นะได้ศัตรูหายไปเพราะว่ายัางไงน้องก็จะขึ้นกระทาฟ้าอยู่ดีอะ่ะเกียร์ดิ สกิลหนึ่งยิ่งใช้ยิ่งใช้มนาเปลืองนะครับแต่ว่าดามเมจก็แรงขึ้นเรื่อยๆนะส่วนสกิลสองอ่ะมันจะใช้ค่ามนาสูงสุดนะครับสร้างความเสียหายนะแล้วก็วิ่งเร็วส่วนสกิลสามก็มันจะตีเพิ่มมนานะครับสร้างความเสียหายหนึ่งและสามมันจะคอมโบกันถ้าใช้หนึ่งก็จะลบคูดาวสกิลสามนะครับส่วนนันติก็มันจะสลับระหว่างมนากับเพชรพี ได้รับความเสียหายก็จะได้ค่ามานาถ้าใช้มานาก็จะได้เลือด <Okay. S 1> อะไรประมาณนั้นมาเลือดเล่าเล่าเล่าจะได้ปะไม่ไม่ไหวพี่คิดหมดชุดหน้าได้เบลเข้ากลาง ได้ได้เลยพี่ย <ah> um> ังไงต้องได้แล้วพ tamam> um um> ี่หมดแล้วพี่หมดโปพี่เดี๋ยวผมกลับบ้านแป๊บพี่มีวาร์ปมาขอสักลูกหน่อยได้ไหม ผมไม่ได้พกว่ะให้สองเลยเหรอวางกลับไม่ได้ด้วยนะจังหวะวาร์ปแยกแป๊บรองเท้าเกาะอ่ะห้าแล้วก็บาเลียแล้วกันไม่เอาดีกว่าผมเล่นเป็นไอคอนดีกว่า ไปข้ไปสามแล้วเหรอเม็ดสามศูนย์เรอพี่ยังไงอะสลับเลนเลยวนี้เป๊ปฟาร์มหาบีเอยู่เลนการเฮ้ยพี่รับได้ไล่อาับตัวเอ๊สามวิพี่สามวิ สองวิหมดแล้วพี่ลีมานาจัดไปดับคลิปเลยผมว่าเมดน่าจะอยู่ในป่าเนี่ยมาเช็คได้ปะ ал chết ика- Ở Đức nè integer giữa à, Đi ở không gọi không śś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 s气 thế m moeten người này thôi không ตัวนี้จะดีเหรอวะเอ้าพี่ผมไม่ได้ไปไปแค่โมเดลว่ะอาอาไอ้ที่นี่อย่างเมนฟานป่าเราเออโอเคจบเลยให้พี่พี่เบลได้พี่เบลไปก่งอนะถวานี้วิ่งหน้าแป้นก็โดนระเบิดจบ แม่อยู่กับผมวะอยู่ปิดโยนไปไปก่อนเผื่อลืมลืมลืมฟอมเคยชินเออกะเดินออกให้รู้สึกว่าเออเรายังไม่ได้ปิดช่วยเหลือไว้นี่หว่าเดินออกให้ม This me more giải luôn là cái này nè. Chiến đấu bay một cái mình kìm mò này hả? If I really have to. Đại lên คนจริงต้องเล่นใหญ่ดาวกูตายอะไรของเขาไม่รู้ ไปครับไปขึ้นแมสเมดดีกว่ามาลบดีกว่าขึ้นเกาะดีกว่าเกาะมันน้อยจริงๆคนวิ่งฟานั้นแหละให้ผมวิ่งคนเดียวก็ได้เกมเนี้เดี๋ยวเขาบบกแบบหนักๆผพราะว่าเมดบินเข้าป่าชัวจังหวะนี้มุมนี้เรียบร้อยนิวฟาร่าตัดดับเบิลนียครับแย่งลุนเป๊อะ ก็ก็นะต้้าถ้านะพี่เล่นล่างปะป่านี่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 ไปไปได้กี่คนพี่สามไปเลยเข็นเข็เข็นคอมสองพี่ตานสองตร้ตรงนี้กูจะตาย เอาไม่มานาบมึไม่มาดาบมยมโนมั้งตีสิดาวแมวพอีคิบป่าตีมานาพี่ไม่หายนะบ้าปะไม่หายพี่โคตรเท่ไม่รีบนะมานี่มานี่ เห็นอูกี้เกมเมื่อกี้ออกเสกชิ้นต่อไปแล้วกันงั้นนะโวไอ้แตกดีกว่าเศกปุ๊บจบปั๊บเลยอะเดี๋ยวได้ดาเมจด้วยไม่เสกก็จบบอกเลยอ้าวเหตุแตกอะ ค r ออะไรมาคำสองได้ไหมเขาสเปคดาวว่ะสเปคดาวใายมันดิยมีวเฟกอร์ีหนักอยู่นะได้หมดแล้วฉันตเนี่ยเยสไม่ได้ตีเบาไว้ก่อน

พี่พี่นู้พี่พี่จะร้องให้ใครช่วยพี่ช่วยพี่อ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยมันเหงาอะรู้ไหมช่วยนู้นอช่วยผมอะแต่ผมไมงอยู่ลึกแล้วอะ หลังๆมันบวกกันมันแหละผมไปยืนสักพักหนึ่งแล้วอ่ะที่มาช่วงไอเมดบ้ามาช็อตสุดท้ายพอดีไม่ได้ตีบ้านเลยอ่ะตีคนอย่างเดียวเลยช็อดไปอ่ะโบบ้าโบบ้าแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะอูดาร์กมันดับเบิ้ลอ่ะขอเบลเดินวนแตกสแลัไปเลยไปดันล่างดีกว่าวะ ข้างล่างดีกว่าผมเรียกเป็นแมสเมดเพราะว่ามันสามารถกดเพิ่มก่อบวกกับลบล้างสถานะได้นะอารมณ์เหมือนพวกแบบบีกิบงบีกิบีนั่นแหละแต่มันการสกิลไม่ได้เฉยแค่ลบล้างได้จริงๆว่าจะออกฟอร์สฟิลมากกว่าเพราะว่าแครี่ของหนูเป็นเมดกับพีเดเตอร์ ีช้เช้าหน่อยแตบบ่ผมออกแมนเมดเพราะว่าสกิลเราจะได้แรงๆเพราะว่ามันลดเกาะเวททีมผมมีแต่ตัวเวท <c oughs> จัดเลยอย่างเงี้ยเตกะกับหลังมา ความต่างของเลเวลมีผลกับเกมโมบ้านะครับนะ ดาล้หมาได้นี่จบเลยเนี่ยงบโอ้ยทีเดียวมาคนถอยพี่ชินผมมาพี่ไปต่อดีกว่า อย่าหยุดยัง้งเกมเนี้ยทำหนักหนักดีกว,ว่าหิวมันไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะหิวมันช้ามากเลย <c oughs> แต่มันแรงนะใช่ใช่มันแรงแต่มันช้าไงไประเด็น <c oughs> วอเดนกลับบ้านวะเราจะสามคนเหมือนเดิมปะเ <c oughs> ตะออกมาข้างนอกได้ปะกล <c oughs> างไปไปะ

ยุ่งน่าพี่เนอยทำไมพี่เวลไม่ได้ห่างมากเลยวะอยู่ในวอลตลอดแถมออกแก็อกเกตอีกระ จริงๆมันขาดใส่กับคอสฟิวเนี่ยไม่งั้นมันจะเพอร์เฟคมากเลยอ่ะต้องบวกแล้วจังหวะอย่างเงี้ยต้องเข้าแล้วป่ะแกรอนเลยไปดูอย่างเงี้ยละมาถงหัวไหม

โอเคก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากทุกคนชอนบใจอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยครับผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอมั้ยคลิปหน้าครับบายจ้า